สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำยำมะม่วงปลากรอบนะครับ อันนี้เลยเป็นเมนูที่อยากกินแล้วก็เปรี้ยวปากมาก อันนี้นะครับเราก็มาเตรียมส่วนผสมไว้เลย เดี๋ยวโอ๊ตจะปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ มาเรามาเตรียมตัวยำกันได้ ยำก็ง่ายๆไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนเครื่องยำทั่วไปเนาะใส่พริกใส่น้ำตาลน้ำปลามะนาวลงไป แล้วก็น้ำปลาเราชอบรสไหนเราใส่รสนั้นนะครับแต่วันนี้โอ๊ตไม่ใส่ปลาร้านะวันนี้จะยำออก หวานๆเปรี้ยวๆหน่อย ใส่มะนาวลงไปอีกมะม่วงยังเปรี้ยวไม่พอใส่ลงไปอีกเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็เอามะม่วงลงไปเลยนะครับ ลงไปคลุกๆให้เขาเข้าเนื้อเดียวกันนะครับ ชิมรสหน่อยโอ๊ตจะเอาเปรี้ยวหวานนะ จะไม่ค่อยเน้นเค็มมากอยากกินออกรสเปรี้ยวหน่อย เสร็จแล้วเราก็มาใส่เลยนะครับคลุกลงไปเลยปลากรอบแล้วก็จะมี ขึ้นฉ่าย กุ้งแห้งนะครับถั่วลิสงแล้วก็จะเหลือไว้โรยหน้าหน่อยเนาะ คลุกๆจานเท่านี้ก็อิ่มแล้วเพื่อนๆนี่ถ้วยใหญ่นะใช้ถ้วยใหญ่ใบไซส์ใหญ่เลยนะเอามาคลุกเนี่ย ตักใส่จานที่รองใบตองไว้นะครับเดี๋ยวก็จะมีกับผักแก้มนะครับกระถินนะครับเอามาด้วยเนาะ ผักกาดนิดหน่อย ใส่ลงไปแล้วก็จะมาโรยนะครับ กุ้งแห้งนะครับกุ้งฝอยแล้วก็ถั่วลิสงแล้วก็ปลากรอบใส่ลงไปเลย โรยลงไปเห็นไหมน่ากินไหมทุกคน เห็นแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวชิมให้ดูหน่อยวันนี้เดี๋ยววันนี้โอ๊ตจะชิมให้ดูนะครับทุกคน เนี่ยเสร็จแล้ว เตรียมตัวชิมกันได้เลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เปรี้ยวปรี๊ดอร่อยคือเป็นคนกินรสเปรี้ยวไง ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมและติดตามโอ๊ตมาตลอดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วโอ๊ตก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันเนาะ โอ๊ตก็จะสรรหาเมนูมาทำให้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ